เอาแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวดีสิ้นสุดการรอคอยสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนและสามารถเติมเงินครั้งเดียวรวดเดียวได้เลยสามารถใช้จ่ายรูดซื้อสินค้าได้เลยนั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดห้า ล้านคนผ่านโครงการคนละครึ่งและถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะคะรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนหรือแม้กระทั่งเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไปก่อนหน้านี้และก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยท่านจะได้รับสิทธิ์ในกลุ่มนี้ก่อนเพื่อนเลยค่ะล่าสุดนะคะในส่วนของทางรัฐบาลเตรียมที่จะโอนเงินเติมเงินผ่านคนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งโดยมีการขยายฐานอายุออกไปเป็น สิบหก ปีบริบูรณ์นะคะและสามารถเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สองพัน บาท สูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศถือว่าเป็นข่าวดีล่าสุดอัปเดตออกมาแล้วนะคะก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้โครงการคนละครึ่งค่ะมีการอัปเดตในการเพิ่มเติมวงเงินเตรียมที่จะเติมเงินนะคะผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่งตั้งแต่ สองพัน บาทไปจนถึง สองพันสี่ร้อย บาทซึ่งกลุ่มแรกนะคะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วใช้จ่ายในแต่ละเดือนอยู่แล้วสามารถเติมเงินโอนเงินให้ทันทีผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคนเดิมกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะได้รับวงเงินอยู่แล้วเดือนละ สามร้อย บาทในการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและรัฐบาลนะคะเตรียมที่จะเติมเงินให้เลยเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทให้รวมใช้จ่ายอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะซึ่งคาดว่าคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งเพราะว่าใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเป็นกลุ่มที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยบางคนไม่มีโทรศัพท์ไม่สามารถใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งได้ก็จะให้สิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้าได้เลยซึ่งแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหนใครที่เห็นด้วยเริ่มแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะในกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนเพราะว่ามีฐานข้อมูลมีข้อมูลในแต่ละเดือนมีข้อมูลในฐานข้อมูลของกรมบัญชีกลางอยู่แล้วจึงสามารถเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมลงไปให้ทันทีรวมอยู่ที่ สองพัน บาทได้เลยยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับโครงการคนละครึ่งที่จะเดินหน้าภายในปลายเดือนตุลาคมนี้หรือว่าเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สองพันสี่ร้อย บาทล่าสุดนะคะมีการยืนยันออกมาจากทางพรรคภูมิใจไทยว่าจะมีการขยายอายุนะคะให้ถึง สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะสามารถลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งได้เลยใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและสแกนจ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินค่ะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มซึ่งกลุ่มแรกที่นันนำเรียนให้ทราบก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งทางรัฐบาลจะเติมให้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเดิมได้อยู่แล้ว สามร้อย บาทรวมจ่ายเป็น สองพัน บาทเติมให้ครั้งเดียวกลุ่มนี้มีฐานข้อมูลอยู่แล้วซึ่งอาจจะไม่ต้องใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งเติมเงินใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลยค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนจ่ายผ่านร้านค้าแอปพลิเคชันถุงเงิน ห้าสิบต่อห้าสิบ นะคะ โดยให้กลุ่มนี้อยู่ที่ สองพัน บาทอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ กลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมใช้จ่ายวันละ สองร้อย บาท และก็ระยะเวลา สอง เดือนคือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนกลุ่มที่สามค่ะ คือกลุ่มที่จ่ายภาษีอยู่ในระบบภาษีเคยยื่นภาษีไว้กับกรมสรรพากร ก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ ผ่านโครงการคนละครึ่งเลย คือจะให้คนละ สองพันสี่ร้อย บาท ใช้จ่ายวันละ สองร้อย บาท จากเดิมนะคะ ในส่วนของการใช้จ่ายก็จะให้ใช้จ่ายทั้งหมด สอง เดือน คือเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับโครงการคนละครึ่งแบ่งออกมาเป็น สาม กลุ่มแบบนี้ ใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ไหนใครอยู่ในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ กลุ่มบุคคลทั่วไปและก็กลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของฐานภาษี ก็จะได้รับการเติมเงิน และไม่ต้องตกใจนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินก่อน แล้วกลุ่มอื่นจะได้รับสิทธิ์ไหม รัฐบาลเตรียมที่จะแจกเงินในเฟสแรก สามสิบสาม ล้านสิทธิ์ที่มีสิทธิ์ตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม ก็จะให้สิทธิ์ไปเลยทั้ง สามสิบสาม ล้านสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป เป็นพี่น้องประชาชนคนไทย มีสิทธิ์ได้รับโครงการคนละครึ่งทุกคนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ